สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอน นำเงินที่ซ่อนอยู่ใน โกสหกรณ์ที่นี่นะ ก่อนอื่นให้เรามาที่โกสหกรณ์ก่อนเลย พอมาถึงให้อยู่บนหลังคาหรือดาดฟ้าของโกสหกรณ์นะ แบบนี้เลย ตามลูกศร เมนูชนะ edit item ฟอนท็อป เฟอร์นิเจอร์ กดเสกพรมออกมา ตามด้วยถูกคูณ10ตามด้วยการกระบาด action เมนู ชา edit item พรมตรงนี้ เพราะว่าเรามี item หนึ่งอันแล้ว แล้วก็เลื่อนลงมา เอาติ๊กถูกตรงนี้ออก แล้วก็เลื่อนขึ้น แล้วก็ตามลูกศรเลย ลูกศรที่เรากด เครื่องหมายลง เพื่อที่จะลงไปตรงข้างล่าง แล้วก็เข้าไปใกล้ๆเงิน 500,000 บาทนะมั้ง นี่เข้าไปใกล้ๆเงินแบบนี้แล้วก็ตามด้วย action 2 ครั้ง แค่นี้ก็จะได้มาแล้ว 500,000 บาท ฝากกดติดตามด้วยนะ